สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะจ้า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ อันนี้ก็ อยู่ทุ่งนาของป้ารุณเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นสระเนาะค่ะสระโมเดลของพ่อการเพิ่นกำลังตกแต่งอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะมื้อนี้พามากินข้าวสวยค่ะ อยู่กลางทุ่ง
คือเก่าค่ะน้องตุ้ยนี่คือหน้าแดงไอมีป่าสารพัด
นี่ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะป้าแจ๋วเพิ่นก็กำลังตำบักหุ่งอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะป้าแจ๋วเพิ่นโชว์ฝีมือตำบักหุ่งอยู่จ้า
ป้ายืนนิ่งแล้วก็อยู่ตลาดเขาค่ะ
อันนี้เนาะค่ะเพิ่นเป็นเมนูของป้าแจ๋วค่ะมื้อนี้เพิ่นว่ามา เปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ คุณค่ะบรรยากาศ <laughs> คุณค่ะทางคุณก็กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เฮ็ดตะกนกันว่าเตี้ย
ป้าค่าเทศอันหนึ่งป้าก็ลืมไปจุดหนึ่งค่ะ
ทางคุณค่ะสาวจอยกำลัง
อันนี้
เฝ้าปลาอยู่
อันย่างสุกแล้วค่ะ
เออ
เขาจะเป็นคนย่างปลาเผาค่ะสุกแล้วค่ะ
จ้า
แต่ก็ไหมเนาะค่ะเนาะ
เจ้อ้วนเป็นผู้ควบคุมการเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ เรื่องเฮ็ดกับข้าวต้องไว้ใจเจ้อ้วนค่ะ
สวัสดีละมือตาสวัสดี
สวัสดีค่ะ <laughs>
เอา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลืมหอดสวัสดี
จะกล่องไหนเนี่ยล่ะนะลืม
สวัสดีค่ะ ลืมจะกล่องไหนมันหลายกล่องละ
จะสวัสดีผู้ใดเนี่ย
สวัสดีวัดทุกกล่องกันนะจ๊ะ
มันลืมนะคะเนาะ
คุณค่ะ <laughs> เบิ่งคู่นี่ ค่ะ
กล้องนะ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 
ตาฮักนะคะผู้บ่าวผู้สาวรุ่นใหม่ตาฮักตาฮักพี่น้อง
นี่บ่
<laughs> แม่นค่ะคู่นี้กับผู้สาวรุ่นใหม่คือกันค่ะเนี่ย
นี่บอกว่าแต่ คู่นี้กับผู้สาวรุ่นใหม่ไซดอคือน้ำลงมาแต่ลุงเคน
<laughs> แม่น
เขียนบ่ว่า
ค่ะ
ลุงเคนเพิ่นบ่ว่าปะเดี๋ยวว่าแต่มัน
อันนี้ก็เป็นผู้สาวรุ่นใหม่คือกันค่ะไอ
ถ้าวิดีโอมาดิ
อันสาวจอยกับเจ้อ้วนอิหล่าบ้านนากับ อันสาวเฒ่าแล้วค่ะเพราะว่ามีครอบครัวแล้วมีลูกมีหลานแล้วนะคะ
แล้วค่ะ
ไก่ใส่มีลูกให้แล้วแต่ FC
ลูกรักป้าแจ๋วนั่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ อากาศดีแล้วค่ะอยู่ห้องไผ่ค่ะเป็นตานอนเม่นอยู่ค่ะ
ป้ารุณกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
เสียงหน้าปลารุ่นเด้
อันนี้ก็คือเบิ่งบรรยากาศเอานะคะ
ค่ะ โคกบักใหญ่ค่ะ
เป็นค่ะ
อันนี้ป้าแจ๋วเพิ่นโซ่ฝีมือตำบักหุ่งนะคะ
ป้า ป้าคะ
FC
ไปหาน้องเคนเนี่ย
ปอรุ่นกันกับเป็นคนไลฟ์สด
<laughs>
ยูทูบเบอร์นะคะวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศทงไฮทงหน้าค่ะมากินข้าว
ทั้งคู่กินเพิ่นกับบ่เฮ็ดหยังค่ะแต่คือกันกับป้ารุ่นค่ะ
เบิ่งเลยค่ะคู่จิ้นค่ะนะคะ คู่จิ้นเพิ่นก็ถ่ายรูปกันค่ะ
ถ่ายรูปให้กันน่ารักสดใสสมวัยค่ะ
ถ่ายรูปให้กันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว
มันมีเด้อแต่กี่ถ่ายรูปน่ะ
นั่นปะลุป้าแจ๋วว่าบ่มีเด้อจ้า
ว่า แม่นเนาะ โทรศัพท์มันมีได้ตะกี้นะ
ลุงจานมีบ่ตะกี้
เขียนจดหมายหากันเอาได้กี่
ฮะ
ลุงจานมีบ่
กับลุงจาน
โอ้ยบ่เคยมีหรอกเนาะ
9ท่านค่ะ
สิพามาสัมผัสลุงจานจ้ะ ลุงจาน
สัมภาษณ์หยังลุงบ่ทันมีคำตอบ
อัน
อันใด
ตะกี้
นี่
ไ
จัน
ค่ะ
ล่ YouTube
กีพอรุ่น จังได
น่ารัก
นี่ค่ะฝีมือเจอ้วน
โอ้ยก็กีบโลดเนาะที่ยาก
บ่แม่นเฮ็ดจังไดจังได๋คุยกันสมัย
ค่ะ จะเป็นผู้ตำแจ่วเนาะค่ะ
ก็โทรศัพท์นี่แหละ
เออลุง
มันแช่ได้อยู่เด้
อันนี้ก็ปลา
จาน
มันจะมีจุดสามจุด
เผา
มีตลอดทำแบบเดี๋ยวเอาจอย
เออมันจะมี ปุ่มแช่อยู่เด้เนาะ ตกค่ะพอดีพอดีอากาศ
ใช่
มันใช่ยังไงอ่ะ
โอ้
มือถือนี่ล่ะ
คือเรา
มันหมดกันหมดกัน
ค่ะ กำลังคุยหน่วยก็มีแต่เป็นผู้สอนให้ทุกๆคนค่ะ
นี่ดิแช่
แต่ละมือโทรศัพท์กับโทรศัพท์จนหลง
แช่ไปเลย
หมดกัด
ค่ะ
ปีหมดกัดแล้วค่ะ
เอามากินมากินแล้วละบาทเนี่ย
อันระว่างสองตัวเนี่ยน่ะ
เอาอันนี้ลูกเอาอันนี้ออกไปเลย
บรรยากาศดีเท่ดูกินน่ารักเนาะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เบิ่งหน้าร้านค่ะเมื่อเช้าคือว่าไปหาขับรถบ่
จะมาเป็นยานทางโค้ง
กลัวทำไมทางโค้งถ้ากลัวก็ตรงไปเลยลูก
ไป ไป
<laughs>
ตรงมันก็สิ
มือเจ้านี่กระตรงแล้วมือเจ้ากระตำไป
การรุ่นว่าขั้นหลานอย่างทางโค้งกับบ่ยากค่ะตรงไปเลยไม่มีปัญหาอะไรหรอก น้องนาริตาบ่ได้มานำบ่จ้าอ๋อบ่ค่ะ
ซ้ำข่อยฮัดที่แรงบ่ถอยบ่มีการถอยเด้อฮัดเขาที่แรงๆแม่น
ไปนาอย่างเดียว
เดี๋ยวมันอาจจะเฮ็ดคลิปหายรถให้เจ๊
เด้อ
เออหาที่รถเจ๊กวนแน่หมดละ
แม่น
ต้นน้อยๆนั่นว่ามันต้อยหอยค่ะใหญ่ขึ้นมาช่วงหนึง เงียบกิ๊บ
เป็นนี้ว่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังจะเริ่มเบาเก่งละค่ะ
ตามไปอยู่ห้อง
ต้อยหอยก็
กลิ่นหอมค่ะ
พูดเก่งเป็นต่อยหอยไง พูดเก่งเป็นต่อยหอยไงลูก
นี่นะคะเมนูเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าลุงตัวผู้บรรยาย
ร้านจะถามหา อันคำเบาแบบ
ตำบักหุ่งนี่ฝีมืออัน
โบราณโบราณค่ะ
ป้าแจ๋วค่ะ น้ำจิ้มนี่ฝีมือเจ๊อ้วนจ้า
เฮ็ดน่ารักเนาะโอ้ ว่าเมื่อนี้ร่วมกันอยู่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งไฟอัน ไฟสิบเบ็ด
มาเด้อมาเด้อมากินบานนี่ป้าแจ๋วกินนี่จากได้เนี่ย
ขอบคุณคนดูทั้ง751ท่านค่ะน่ารักทุกๆคนเลย
มื้อเช้านี้พี่เค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เนาะค่ะลูกเจอ้วนเพิ่นกำลังเป็นผู้สิดเบ็ดเนาะค่ะ
ให้น้องร้องเพลงแน่ ช่วงน้องไม่
ก็ได้อยู่ค่ะนี่ค่ะปลาของอันป้ารุณเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงไว้
เนาะค่ะเนาะ ซาเล้งเฮาอยู่ไสวะ
ปลาดุกค่ะปลาดุกแล้วก็มีปลาตะเพียนเนาะค่ะ
บ่เดี๋ยว ไปตั้งไว้
ก็เอามาย่างกินสวยค่ะ
นี่มองไว้บ่กินข้าวน้ำกันค่ะ
เอาไว้ที่
แล้วจะมากิน
มาซื้อไปกินด้วย
มันบ่เอาโต๊ะมานำ
น้ำกันทุกคนค่ะ FC
เขาต้องเอาออกเขาจังสินั่งเดียวกัน
นี่ว่างนี่ก็ได้นี่ว่างทั้งถัง
ใช่ค่ะน้องเคสยังเด็กมากแม่นอยู่ค่ะเขาก็อยากให้น้องเรียนให้จบก่อนค่ะ
ค่ะ ไอตอนนี้ก็พากันกินข้าวเที่ยงค่ะบัน ป้าแจ๋วลุยก่อนหมู
อนาคต
มา
เลยค่ะ
ของน้องเองล่ะค่ะ
แล้วค่ะ
โอ้ยบ่เอิ้นพยาบาลมากินน้ำเลยเครียดแล้วว่าซั่น
เอ้ยคือบ่เอิ้นเพิ่นนี่
หมูนะหมูนะ
อ๋อเพิ่นกำลังเตรียมตัวถ่ายรูปถ่ายอันนี้อยู่ค่ะเพราะว่าตุ้ยนุ้ยกินข้าวแล้วก็สิได้ขึ้นไปทางออฟฟิศคือกัน
เฮ้ยเฟิร์ส
เดี๋ยวซิ
ค่ะ
มากินเหรอเนี่ย
มฝีมือตำบักหุ่งป้าแจ๋วค่ะเดี๋ยวซิมมึงกัน
ภาพมัวจ้าสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่
มันเข้มบ่อีก
<laughs>
ะ
เข้มกับข้าวปุ้นหลายอยู่จ้ะ ป้าแจ๋วบ่ตำบักหุ่งเข้ม
เข้มอยู่จอย
บ่เข้มจักเทื่อ
เด้อพยากรณ์ว่าเข้ม
มันคือว่ากล้องป้าบ่ชัดเนาะ
บ่เอาแม่นแล้วอีพ่อบอกอีพ่อบ่ได้ดอก
เดี๋ยวเช็คหน้ากล้องแป๊บนึงนะจ๊ะเอามือนี่ล่ะค่ะเช็ค
พยากรณ์อุ้ยเข้มหล่นมาแล้ววะ
เจ้าให้หลุด
บอกอีพ่อบ่ได้ดอกอีพ่อแล้วกินจาง
ให้น้องเรียนหนังสือเพื่ออนาคตก่อนค่ะแม่นอยู่ค่ะ
เพราะการแล้วกินจางจ้ะ FC
ภาพเบลอมากเลยเพิ่นว่า
มันเป็นน้ำเน็ตเพิ่นบ่ เขาเฮามันสัตว์อยู่แหม
มันเป็นน้ำเน็ตป้าหรือว่าเป็นน้ำเน็ต
สัตว์อยู่เด้ บัวอันเขามันสัตว์อยู่
FC เนาะค่ะ ตุ้ยเข้าได้กับทุกคนน่ารัก จ้าแม่นอยู่ค่ะตุ้ยกะ
มาลูกมามา
มาลงจานมา
ตุ้ยเข้ากับทุกคนได้หรือว่าถือบังคับ
ฮะ บ่ว่าถือว่าครับ
บ่ได้ถือบังคับว่าซั่นค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเครียดแล้วป้ารุ่นไปเอิ้นว่าซั่น น้องตุ้ยเป็นคนทางใดเนาะว่าซั่นค่ะ ป้ารุ่นก็บ่ฮู้คือ
ได้แล้วได้ทิปเก่าไง
มาลูกมานั่งมานั่ง
กัน
เนาะเจ็บของใหญ่มากนะบาง
ตุ้ยนุ้ยเป็นคนทางใดเนาะป้ารุ่นก็บ่ฮู้
จะมาขึ้นทั้งทีได้คอยทั้งใส่
หนูเช็คที่บ่อยู่ในหมู่
น้องเจ็ดยันอ้วน
ตุ้ยคง รอได้ฮะ อ๋อจ้ะน้องเกดนั่งอยู่ไอตุ้ยติภาพ
มันลงมานั่งกิน
มาเด้อจ้ะ FC มากินของน้ำกัน
ไม่ชัดเลย
เอาที่เขาไปกินเด้อจะกินที่เขา
จ้า
เออกินแล้วไม่อยาก กินก็ได้
เป็น
มาเด้อปลารุ่น
แม่นอยู่ค่ะเสียบอยู่เสียบอยู่ค่ะ
ปลารุ่นมาเด้อ มาปลารุ่นมามา
เอาไปเขาลงหนึ่งนี่ว่ะ
มาปลารุ่น
ไอ
ตั้งไว้บ่ได้บ่แพ้กล่อง
จงหัวกำหางไว้ให้แน่เด้อ ค่ะสัตว์ดีอยู่จากสมุทรปราการอ๋อแสดงว่าเป็นอยู่น้ำที่ โทรศัพท์ท่องแต่ละทันบ่เอ้า ตุ้ยนุ้ยเอาไป
หายกล่องก็มา
อย่ารุ่นก็ได้คือว่าหันกล่อง
เดี๋ยว
ไม่เห็นบ่เป็น
ฉันต้องว่าเป็น
เยอะอยู่
เมื่อยเปล่า
หันไปทางก็ไฟอีกอ่ะ น่ะ
มาเด้อค่ะมากินน้ำปลาแจ๋ว
สั่น
คนดิ้นเหรอ ฝนรถฝน
คน
มันล่ม
ตกฝนตก
ลิ้นจ้ะ
แห้ง
เอาใส่หลังลูกข่อย
เอาคนกับโต๊ะ
ขึ้นมาเด้อขึ้น
ย่างครบทุกคน
นี่ละอยู่นี่ละ
มาเด้อ
โอ้
ลูกไอ้ใคร
ว่ามันลูก
เดี๋ยว
เอาบอลรุ่นหอไปนั่งบอลรุ่นมานั่งนี่
โอ๊ย มันยากนั่งใส่ก็ได้
เปิดกินน้ำแม่อยู่บ่ลูก
โอ้ เขาเด้อน่ะ
กินเขาได้บานดิ
มาเด้อค่ะ
ค่ะมื้อนี้กับ
เอาน้ำกัน
พามากินข้าวสวยเนาะค่ะอยู่กันทุ่งนาปลารุ่นเนาะจ้ะ
ตอบบ่เด้อ
แซ่บค่ะ
เอาฝน
ฝนตก
พ้นแบบตัวค่ะมันในบรรยากาศแล้วค่ะ
สาดบ่
เสียบด้วย
สาดแล้วทางนั้นบ่มี
ค่ะจังไดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนาชาแนลเด้อค่ะแล้วก็ทุกๆช่องนี่ละค่ะขอบคุณป้าแจ๋วเพิ่นมาอัน เลี้ยงอันกับเขาวมื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะเจ๊อ้วนพร้อมค่ะ
เจ๊อ้วนพร้อมค่ะ
เจ๊อ้วนเป็นอันกุ๊กค่ะเพิ่นโชว์ฝีมือเรื่องอาหารต้องไว้ใจเจ๊อ้วนค่ะ ในก็ขอบคุณทุกๆท่านนั่นละค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปส่งกัน
ผู้ใหญ่จานเรามาสิอันนี้ไว้
ยังกว่า หมูซ่องมันกินมัน
ผู้ใหญ่จานเรามาสิอันเนี่ยก่อนมาสิเปิดได้ทั้งเท่านั้น บอก
พระเจ้ามานำหรือพระเจ้า